สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยหลังจากอันนี้คือจะเป็นบรรยากาศที่เมื่อวานนี้ใช่ไหมเจ้าเสี่ยวไป๋มันป่วยเนาะและนี่คือโอ้ยแมวป่วยทั้งบ้านเมื่อวานเนี้ยน้องจอนก็แทบจะไม่มีแรงและตัวผอมมากทุกคนด้วยความที่เขาเป็นแมวที่กินยากอะไรให้กินก็แทบจะไม่กินนี้ก็เลยเอาขนมเลียมาให้กินเออก็ได้กินอยู่พอได้มีแรงนิดนึงเจ้าเสี่ยวไป๋ก็ล่อๆแรกๆคือแบบมันคิดหนักเหมือนกันนะที่เออเราอยู่ดูแมวแล้วแมวมันไม่ดีขึ้นเลยแล้วทีนี้ ต้องพาแมวไปหาหมอแล้วคือมันใช้เงินเยอะไงทุกคนไม่เคยมีประสบการณ์พาแมวไปหาหมอทีนี้ทำไงทำไงล่ะนี่จะคุยกับแม่และทีนี้แม่ก็แบบเออมันก็มีความกังวลเกิดขึ้นว่าไปหาหมอทีนึงมันจะหมดเหรอห้าร้อยไม่มีทางค่ะพันขึ้นไปเนาะเชื่อว่าเหล่าทาสแมวทั้งหลายน่าจะมีประสบการณ์ในการพาแมวไปหาหมอเป็นอย่างดีค่ะแต่นี่คือไม่มีไงมันก็กังวลแหละอะนอกจากจะกังวลค่าใช้จ่ายแล้วยังต้องมากังวลอาการของเจ้าเสี่ยวไป๋ว่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่ข้าเจ้าก็ว่าไปไปหาที่นึงหมดห้าหกพันแล้วก็ด้วยความที่ว่าช่วงนี้นั้นเราค่อนข้างคุ้มค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะเก็บเงินพาแม่ไปผ่าตัดในเดือนหน้านะเหมาะเจาะกันเหลือเกินนี่ไงแมวตัวที่สามของหวานค่ะเจ็บค่ะอีกแล้วโอ้โห มันไปใช้ชีวิตจังได้เนาะก็ใช้ชีวิตแบบแมวเขาแต่เราห่วงห่วงหมดทุกแมวแล้วค่ะล่าสุดเนาะไมเกรนขึ้นแล้วขึ้นท้องขึ้นไปอ่ะลงกระเพาะอีกตายฉันจากที่คิดหนักเรื่องเจ้าเสี่ยวไป๋ก็ไม่ได้นอนเพราะเจ้าชายเย็นสองวันที่ผ่านมาเหมือนเจ้าชายเย็นน่ะจะขึ้นมานอนข้างบนมาแต่เขาไม่ได้ขึ้นมานอนธรรมดานะคะทุกคนเขาขึ้นมาเขาก็ร้องเมียวเมียวเมียวเฮ้ยเอ็นจะควันฟ้าหน้าดำคู่อริของกันและกันเนาะคือแบบมันนอนไม่ได้เลยทุกคนแบบเดี๋ยวเจ้าชายเย็นก็ร้อง เดี๋ยวก็หยุดอะเดี๋ยวก็ร้องอีกใครจะไปหลับได้เลยทีนี้พอตกค่ำเนาะก็จะแยกกรงนอนเนาะเสี่ยวไป๋ก็จะนอนกรงนึงอีกสามตัวก็จะนอนกรงใหญ่ข้างในก็จะมีน้ำมีอาหารเหลวแล้วก็มีกระบะทรายซึ่งกรงนี้มันก็เป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากไงก็แต่ว่ามันก็วางได้อยู่แต่ว่ามันก็นอนได้อยู่แหละเออเขาก็เข้ามานอนในกระบะทรายก็พอรู้แหละว่าเขาเป็นอะไรคือตั้งแต่เช้าๆนะไม่ให้เขากินข้าวเขาก็กินได้นะแต่ว่าพอตกบ่ายตกเย็นตกค่ำมาคือกินไม่ได้เลยค่ะกินเข้าไปแล้วคือสำรอกออกมานี่ก็เลยงงแค่ฉี่ไม่ออกตอนเช้าเฉยๆตกบ่ายตกค่ำมาอาการจะหนักได้ขนาดนี้เฮ้ยแวบๆเจ้าชายเย็นเจ้าชายเย็นหาที่นอนได้นะองเจ้าเสี่ยวไป๋ก็จะปิดผ้ากันยุงไว้ให้กันฝนด้วยค่ะเจ้าชายเย็นก็อยู่ข้างๆเขาเหลือเกินเจ้าเสี่ยวไป๋คือแบบน่าสงสารมากเลยทุกคนเวลตรงแววตาเขานี่คือออกบ่งบอกชัดเจนว่าเจ็บปวดเนาะคือเราค่อนข้างมีความกลัวไงก็เลยเดินออกมาส่องดูบ่อยๆกลัวไงกลัวตื่นมาแล้วตัวแข็งทื่อใครก็พูดแบบนี้จะไปกลัวได้ไงแต่โชคดีเจ้าเสี่ยวไป๋คือเก่งมากสู้สุดๆเลยพอเช้าวันต่อมาเราต้องมาเทข้าวใช่ไหมก็เลยต้องย้ายที่กินข้าวแมวมาไว้ตรงนี้ให้ไกลจากเจ้าเสี่ยวไป๋หน่อยเพื่อเจ้าเสี่ยวไป๋แบบป่วยเป็นแบบโรคที่มันติดต่อได้จะได้ป้องกันเสร็จภารกิจแมวสามตัวก็มาเช็ดหน้าเช็ดตาเจ้าเสี่ยวไป๋นะดูดิว่าหน้าตายังไงรู้สึกว่าดีขึ้นอยู่นะมั้งดีขึ้นแหละแต่น้ำลายยังไหลเยิบๆอยู่เลยก็หลังจากคุยกับแม่เสร็จแล้วคือเรามีงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับหมอก่อนแต่ว่าขณะนี้คือฝนตกอยู่ยังออกไปไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปวันนี้แหละเชื่อว่าถ้าคลิปลงน่าจะไปหาหมอกลับมาละมั้งแล้วค่อยมาอัปเดตอีกทีกันคลิปหน้านะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไรบ้างแล้วเป็นอะไรสำหรับวันนี้เราลาไปกับแมวนักสู้ของเรานะดูเก่งมากเลยสิแววตามุ่งมั่นเที่ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ไปสู้เขา